ครับสวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทสหสมัยบุญพอ นะครับรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพบพระนะครับ วันนี้นะครับได้รับมอบหมายได้รับมอบหมายจากท่านผู้กำกับการนะครับ พันตำรวจเอกศักดิ์ชัยคำยิ่ง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพบพระนะครับ ได้ตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยการจราจรในพื้นที่ของเทศบาลพบพระนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะครับ ทางตำรวจสภ.พบพระนะครับชุดจราจรนะครับก็ถือโอกาสได้มอบ ดอกกุหลาบนะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่ขับรถสัญจรผ่านเส้นทางใน เขตพื้นที่นะครับเพื่อแสดงออกถึงความรัก ความห่วงใย ในการใช้รถใช้ถนนของพี่น้องประชาชนนะครับ เดินทางไปไหนกันครับสวัสดีครับ วันนี้เนื่องในวันวาเลนไทน์นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร มอบ ดอกกุหลาบแสดงความรักความห่วงใยความห่วงใยความห่วงใยนะครับเนื่องในวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ วันวาเลนไทน์ครับขับรถดีๆครับ ครับ
ไงบ้างครับ
เอาพี่
วันวาเลนไทน์ครับผมวันแห่งความรัก ครับจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรพบพระ
ครับที่ไร่ผมก็มี
มีใช่ไหมครับ
ได้มีเดี๋ยวเอามา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับอ้าวคุณหมอ วันวาเลนไทน์เอ่อมอบความรักความห่วงใยในการเดินทางนะครับขับรถปลอดภัย สวัสดีครับ นี่เป็นจุดตรวจของสถานีตำรวจภูธรพบพระงานจราจรเนาะวันนี้น้องจะเดินทางไปไหนครับ
ไม่สอบครับ
ครับวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะครับน้องก็ใส่หมวกกันน็อกถูกต้องนะครับรถก็มีอุปกรณ์ส่วนควบครบนะครับ ตำรวจก็ขอมอบดอกกุหลาบเนื่องในวันวาเลนไทน์ขอให้มีความสุขครับ ครับขอบคุณครับ พี่รบกวนคาดเข็มขัดด้วยนะพี่นะแล้วทีเนี้ย คาดเลยนะพี่อ่าแล้วทีนี้ เพื่อความปลอดภัยนะครับพี่วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์
ครับขอบคุณมากครับผมครับ
เอาไปให้
ครับขอบคุณมาก
ครับสวัสดีนะครับพี่ครับ อ่ะน้องมอเตอร์ไซค์ครับทางนี้หน่อยครับ แป๊บปลอดภัยนะครับ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์แล้วก็ตำรวจได้ทำหน้าที่กวดขันในจราจรก็เนื่องในวันนะครับขอมอบดอกกุหลาบ ครับ เชิญครับเชิญครับ เดินทางปลอดภัยนะฮะบรรทุกอะไรข้าวโพด
ข้าวโพด
ครับโอเคคาดเข็มขัดด้วยนะครับ เดินทางไปไหนครับวันนี้ อ่ะ อันนี้วันวาเลนไทน์ตำรวจเขามอบให้สองของท่านเลย เดินทางปลอดภัยนะครับครับใส่หมวกน็อกทั้งคู่เลยเรียบร้อยมาก อ่ะน้องมอบมั่งดิ มากี่คนมากี่คน